ชกได้ ฝากครับปิทานสักวินมาแค่ยิงโอ้โห ไหลออกด้านซ้ายเติมแล้วยิงโอ้โห ชนเสาเก็บสักวิทนี่มาแปะให้ ยิงติดบล็อกจังหวะสามลูกนี้ติดบล็อกเต็มๆครับ ยิงได้ซ้ายโขกทิ้งมาได้ครับขึ้นมาสวยมากครับมาปิดทางมาครับเจ้ากอบณัฐพรแซ่ตันณัฐพรเจอกับภัคพลณัฐพรโยกโยกซ้ายยิงติดเซฟปนิดเปิดซ้ายแทงให้เคเทิร์น จับพิงปังโอ้โห เรียบร้อย ขึ้นนำ 1-0 ครับจากการยิงของสุทธิพงษ์เหล่าพรเอกครับ เปลี่ยนแกนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเน็บบันสวยโอ้โห วรเชษฐ์เปลี่ยนทางเติมมาเอาครับโต๊ดยิงติดบล็อกปังจับโยกขึ้นยิงเรียบร้อย เปี้ยงไม่ได้แกะได้โอ้โหแกะขึ้นมาได้ครับดิวโยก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 ดิวชุนนะเทิร์นยิงเยี่ยติดเซฟพิเชษสิบครับชุนนะ เคสุทธิพงษ์เหล่าพรยิงเย้ยขโมยยิงลูกนี้ครับติดเซฟสักวิทย์มาวรเชษฐ์เปิดติดบล็อกสักวิทย์โต๊ะเชื่อม เอกพงษ์ประทองผู้ใหญ่ที่บอลยาวโอ้หลุดมาจากบอลไม่เชิงเท้าครับไม่หลุดครับโอ้โหวัชรพลโพชัดยิงใหญ่ยังติดโขกมาอยู่ครับปั๊มปั๊มปั๊มได้ที่ว่าปั๊มได้แล้วเปลี่ยนแกนเอาครับลงโลกเจตนาสุขสลีเดินหน้าท้าดวลยิงใหญ่ ชนะนางวณิสรเฟิร์สฝากต่อหน้ากรอบเคเบิร์นให้ฟอร์ดยิงวรเชษฐ์จักรยุทธ์ ฝากต่อครับ โต๊ดวรเชษฐ์เค โยก เอลเรียบร้อยสกการวิทย์นิ่มมา1ประตู1แอสซิสต์ครับจากเคสุทธิพงษ์เหล่าพรมาฝากซ้ายเดียวมาชุนธนะเทิร์น จิ้มติดบล็อกเคลียร์ เมสซี่ปากน้ำพรปีชาโต๊ดอวกาศเปิดวรเชษฐ์เมสซี่ปากน้ำพรปีชาจารุนายโต๊ดจิ้มโอ้ยคว้าติดมือไหนครับเอกภพปาทองฝากไม่ฝากฝากไม่ฝากฝากแล้วหน้ากรอบ คืน เจษฎายิงโอ้โหเฮงช้าซ้ายพรปีชา เจษฎาเบิ้ล เอกพงษ์เชื่อมเอกพงษ์ปาทองงดให้เจษฎา ยิงเรียบร้อย เรียบร้อย เจษฎาสุขสาลี หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับฝากว่าไง โยกเปิดฝากนะครับโค้งโอ้ย ต่อสักวิทย์มาฝากออกด้านสามเหลี่ยมครับโต๊ดขึ้นปังติดเซฟโดนเจมเปลี่ยนทางไปครับบอลเก็บตัวครับโต๊ดสกิลบอลแท็กบอลมาให้ดิวโยกให้ฟอด ปังเรียบร้อย3-1ครับ บาบาคารเอขึ้นนำผู้ใหญ่ธี x SURATOY จากการยิงของหมายเลข21จักรยุทธวิวัฒน์วานิชต๊อกสักกยุทธมาตอดวรเชษฐ์เปลี่ยนแกนมาที่เคสุทธิพงษ์ละพรให้ ป้องเรียบร้อย โอ้โหดูครับ เหมาคนเดียว2ลูกครับ21ครับเจ้าเฟิร์สจักรยุทธวิวัฒน์วานิช จักรยุทธวิวัฒน์วานิช1ประตูจากสักกยุทธนิ่มมาและ1ประตูจากมาครับนักเตะผู้ใหญ่ที่หลุดมาก๊อฟณัฐพลแซ่ตันล็อกโอ้โหไปล็อกเอาชัวร์ครับ แกะได้ประวิตรแกะได้ประวิตรป้าโตขึ้นมาครับเน็บแหวกฟาว หายใจเหมือนครับโอเคยอดเยี่ยมฝากเอาด้านซ้ายโดยจะล็อกพานุพันธ์จุนพลาฝากแล้ว ยิงโอ้โห โดนสกิดเดียมครับยิงไม่ได้ครับมันจะช้าอ้าวครับทำไงณัฐพลพูนเกษมไหลต่อชลินเกษีชลินซ้ายโยกลุดจับแหวกมาจังหวะนี้แหวกไม่ผ่านครับมีตัวเติมเดนล็อกวางไงพานุพันธ์41จะเน็บปังเฮ้ยยังติดโขกออกมาก่อนครับซ้ายแต่ขึ้นมานุกยิงตามน้ำเย้ยติดเซฟและบันเทปเก็บวัชรพลประชาแทงต่อโยกมาจังหวะลูกนี้ครับเก็บได้ชลินเกษีครับมุมไม่มีกลับมาใหม่ที่พานุพันธ์จุนพลาพานุพันธ์เปลี่ยนแกนตรงกลางเติมจนุกจับบอลลั่นเจตนาสุขสาลีชะลอเกมช้าคนนี้ครับยิงประตูขันตีขันแตกได้ฝากต่อเจเนบวัชรพลมาแล้วเย้ย ไม่ยิงครับฝากสามเหลี่ยมชลินเกษียกออกซ้ายเจ้าเนบว่าไงเปลี่ยนทางเนบมาฟ้ายิงโอ้โห ออกครับเปิดเปลี่ยนแกนออกด้านซ้ายบาโคกเรียบร้อย ณัฐพงษ์มินกุล จากการโขกของเซนเตอร์แนวรับผู้ใหญ่ธี x SURATOY เจ้านุกณัฐพงษ์มินกุลมาฟาดมาหักข้อให้ตุ้ยครับต้นจับบอลนั่นเจโต้มาแล้วผู้ใหญ่ธีแตะด้านหน้าเน็บวัดความเร็วเน็บยิงไปทำได้หรือเปล่าชายไหลให้บอลแล้วบางเรียบร้อย ยิงแฮตทริกไปเลยครับ จักรยุทธวิวัฒน์วานิชให้เจ้านุกณัฐพงษ์มินกูลยิงต่อหลุดมาไอ้ฟอสเอาครับไหลต่อมาทางขวาครับนิติกรยิงเพ เค ฟาวเจตนาสุขสาลีครับเล่นลักบี้ ตัวสุดท้ายคือใบแดงเลยทีเดียว เปลี่ยนจุดเค จับคืนปัง ไม่ตรงกรอบ แอมสักวิทย์มาจิตติสุขเทศจิตติฝากต่อมาที่สิริชัยมัตสบงอยกบอลลุกขึ้นมาลูกนี้ยังเดือดบอลลงพื้นสวยสิริชัยเปลี่ยนแกนมาที่สักวิทย์มาแล้ว หมดเวลาการแข่งขันครับขอเสียงตบมือดังๆครับให้กับเอกสุดท้ายวันนี้ครับรอบ16ทีมคู่ที่8ครับหรือคู่ที่4วันนี้ครับก็ บับคารเอก็เอาชนะนะครับผู้ใหญ่ธี x SURATOY ไปอย่างสุดมันครับ